3 วิธีที่จะปลดล็อกศักยภาพในตัวคุณ ถ้าวันนี้คุณต้องการอยากจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำหรือประสบความสำเร็จมากขึ้น คุณต้องเพิ่มศักยภาพของตัวเองให้มากขึ้น ให้เก่งขึ้นทุกวันทุกวัน ดังนั้นครูจะมี 3 วิธีปลดล็อกศักยภาพมาฝากพวกเราทุกคน 1. การลงมือทำวันนี้หลายคนอาจจะได้ยินคนบอกมาว่า ถ้าคุณอยากจะสำเร็จคุณต้องลงมือทำแต่มันไม่ใช่การลงมือทำแค่อย่างเดียว 2. คุณต้องทำในสิ่งที่ยากขึ้นกว่าเดิม ถ้าวันนี้คุณทำในสิ่งที่คุณเชี่ยวชาญอยู่แล้ว สิ่งที่คุณเก่งอยู่แล้ว มันก็เป็นเรื่องปกติของคุณ มันจะไม่ทำให้คุณได้พัฒนาศักยภาพของคุณดังนั้น คุณต้องทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำ ทำในสิ่งใหม่ ๆ มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลย เพิ่มศักยภาพในตัวคุณได้ ดังนั้น อย่าทำในสิ่งที่คุณเก่ง สิ่งที่คุณเชี่ยวชาญ หรือสิ่งที่มันง่ายสำหรับคุณอยู่แล้ว จงทำในสิ่งที่ยากกว่าเดิม หรือสิ่งที่คุณยังไม่เคยทำ มันจะทำให้คุณขยายศักยภาพของคุณได้มากขึ้นมากขึ้น 3. ทำในแบบที่ยากขึ้นกว่าเดิม แต่ทำให้มันจบ เพราะการที่คุณทำให้มันจบ มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยพัฒนาศักยภาพได้เร็ว แต่คนส่วนมากจะไม่กล้าทำอะไรที่มันยากกว่าเดิม หรือสิ่งที่คุณไม่เคยทำเพราะคุณกลัว แต่ถ้าวันนี้คุณกลัวคุณจะไม่ได้พัฒนาศักยภาพตัวเอง และที่สำคัญจากงานวิจัยพบว่าคุณใช้สมองแค่ 10%เท่านั้น ในการที่คุณลงมือทำหรือทำงานทุกวันนี้ หรือใช้ชีวิตของคุณทุกวันนี้ ถ้าวันนี้คุณอยากจะขยายศักยภาพตัวเอง คุณต้องใช้สมองอีก 90%ที่ยังไม่ได้ใช้โดยการทำสิ่งใหม่ ๆทำในเรื่องที่ยากกว่าเดิม เพราะมันจะทำให้คุณค้นพบศักยภาพใหม่ๆ ความเก่งใหม่ๆ ในตัวคุณ มันจะเป็นการขยายศักยภาพของคุณทำให้คุณเก่งขึ้นเก่งขึ้น เมื่อคุณมีศักยภาพมากขึ้น เก่งมากขึ้น คุณก็จะสำเร็จเร็วขึ้น และหาเงินได้มากขึ้น วันนี้ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่อยากจะประสบความสำเร็จให้เร็วขึ้น คุณต้องปลดล็อกศักยภาพของตัวเอง ด้วยการออกมาทำอะไรใหม่ ๆทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำใช้สมอง 90%ที่คุณยังไม่ได้ใช้ฝึกใช้มันจนเป็นประจำแล้วคุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่มีไอเดียใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญคือมันจะเพิ่มทักษะใหม่ๆ หรือความรู้ใหม่ๆให้กับตัวคุณ ซึ่งจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้เร็วขึ้น